ເຕັມຄົກໂຄດເປັນຕາແຊບເລີຍທຸกคน ມືໃໝ່ຫັດຣີວິວ ດຽວเราจะมาตามฮอยนักรีวิว มาเบิ่งกันว่าຮ້ານນີ້ຈະຈົກตาหรือบ่ ก่อนอื่นเลยเราพามาเบิ่งโซนที่เรานั่งกันเลย จะเป็นด้านหน้าเวทีของຮ້ານ โต๊ะตั่งภายในຮ້ານก็จะเป็นแนวแคมปิ้ง บรรยากาศภายในຮ້ານเป็นการตกแต่งระหว่างแคมปิ้งแล้วก็บวกสไตล์จีน ส่วนอาหารก็จะมีประเภทเครื่องทะเล เครื่องเอ่อฮอทดอกลูกชิ้นอีหยังเนาะ นี่แจ่วเพิ่นก็จะมีน้ำแจ่วหลากหลายเราสามารถปรุงเองได้ ส่วนประเภทซี้นเพิ่นบ่ได้เอามาวางไว้ข้างนอกเนาะ เพิ่นจะจัดไว้อยู่โซนตู้เนาะ แถมเพิ่นมีโซนโต๊ะตำให้เรานำ บ่ท่าช้าเราก็พากันตักเต็มถาดสองถาดพูนๆเลยเราก็มีตักพวกซี้นหมูนมหมูมาปิ้งนำ ส่วนเครื่องทะเลเราก็แบ่งใส่อีกถาดหนึ่งเพื่อมาลวกใส่หม้อแดงแล้วเอาไปตำ ตำครกสดๆใหญ่ๆเต็มครกเลยทุกคน แล้วเราก็ไปตักใส่ถาดเนาะ อืมเอามาจิ้มเบิ่งแซ่บ มีเครื่องทะเลครบเลยทุกคน ส่วนประเภทซี้นประเภทหัวใจเต๋อต่างๆ ที่เพิ่นเสียบไม้อยู่ในตู้เนาะเราก็หยิบมาใส่ถาด แต่ว่าเราบ่ได้ปิ้งเองเนาะเราเอามาให้พนักงานเพิ่นมาปิ้งให้นี่เลย เป็นเตาที่พนักงานเพิ่นปิ้งให้ต่างหากเฮ็ดแซ่บๆเนาะหม่าล่าปิ้งจีนบ้านเรา พนักงานในร้านเพิ่นก็น่าฮักแฮงเนาะ เพิ่นมาบอกเราว่าน้ำบางประเภทที่ตั้งอยู่ในตู้แม่นลูกค้าสามารถหยิบมากินฟรีได้ ซึ่งเราก็ได้หยิบเอามาซิมเบิ่งก็อืมค่อนข้างแซ่บอยู่เดะ ของตบท้ายล้างปากเราก็ไปเฮ็ดน้ำแข็งใสมากิน เป็นร้านที่สมราคาสมเหตุสมผลเนาะ ถือได้ว่าตรงตามรีวิวเลย